ต้นมะม่วงหาวมะนาวโหค่ะเพาะจากเมล็ด อันนี้ต้นหม่อนเบอร์รี่นะคะ พันธุ์ไต้หวันสตรอเบอรี่ค่ะของพี่เอนะคะของช่อง9ทีละ9เกษตรอินทรีย์ค่ะ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจก็ติดต่อไปทางช่องทางของพี่ได้นะคะทางช่อง9ทีละ9เกษตรอินทรีย์ค่ะต้นหม่อนไต้หวันพันธุ์สตรอเบอรี่เดี๋ยวก็จะมาทำการย้ายกระถางให้เขาค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้จะมาย้ายต้นหม่อนพันธุ์ไต้หวันสตรอเบอรี่ของพี่เอนะคะแล้วก็จะย้ายต้น มะม่วงหาวมะนาวโหด้วยค่ะ อันนี้เป็นดินปุ๋ยหมักนะคะที่หมักจากเศษใบไม้ค่ะ เขาย่อยสลายแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะทำการย้ายต้นหม่อนลงในกระสอบข้าวเปลือกนะคะ
นี่ของไปว่าเหลือใช้นี่เอามาใช้ประโยชน์ได้แล้ว
ของเหลือใช้ค่ะนำกลับมาใช้ได้ ต้นหม่อนของพี่เอนะคะของช่อง9ทีละ9เกษตรอินทรีย์ค่ะส่งมาให้ตอนนี้ก็ต้องย้ายแล้วค่ะเพื่อที่จะให้เขาได้มีสารอาหารเพิ่ม นำดินปุ๋ยหมักใส่ลงไปค่ะ
ข้อเราสูตรโลไม่มีเลยนะมีแต่ดินเนี้ยดินที่มักจะใบไม้อย่างเดียวเลย
หลักการปลูกไม่มีสูตรนะคะไม่มีสูตรตายตัวค่ะ ดินหมักใบไม้
นี่ตัวช่วยย่อย
นั่นนะ
ใส่เดือน
ดินอย่างนั้นเลยนะดินดำดีมากเลยนะ
นี่แต่ว่าทุกคนช่วยกันมักเสือเศษใบไม้เศษนั้น เศษใบไม้ที่ตามบ้านนะถ้าทุกคนช่วยกันมักกัน ไม่ต้องมีมลพิษเลย
ช่วยลดภาวะโลกร้อนได้แล้วก็ มันก็ไม่มีมลพิษกันนะไม่ต้องเผาไม่ต้อง
ไม่ต้องเผาแต่อันนี้ บางคนเดี๋ยวไปเผาเศษใบไม้เศษนี้ไม่ได้ประโยชน์เลย เนี่ยเอามามักรวมไว้สัก5 เดือน 6 เดือนจะใช้ได้เลย
ซึ่งก็เศษอาหารเศษข้าวแค่เศษแกงก็เอาทำเป็นน้ำมักปุ๋ยมักน้ำ
ตอนนี้พอนะ
พอ กระถางนี้เป็นต้นของ พี่เอนะคะ ใส่กระสอบใหญ่ให้เลยค่ะเพื่อที่จะได้มีสารอาหารจะได้ออกลูกให้กินเยอะๆค่ะ
นี่กิ่งที่แกเสียบมาใช่ไหม
นั่นกิ่งที่พี่เอเสียมาอันนี้ไม่เอาอ๋อเผื่อจะจำได้ว่าเป็นยี่ห้อ
อันนี้ต้นพันธุ์ธรรมดาซึ่งนี่กิ่งยอดเสียบใช่ไหม
ไต้หวันสตรอเบอรี่ค่ะ เพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจกิ่งพันธุ์ก็ติดต่อไปทางช่องทางของพี่เอได้นะคะช่อง9ทีละ9เกษตรอินทรีย์ค่ะ
ไต้หวันสตรอเบอรี่
ไต้หวันสตรอเบอรี่ ย้ายเลยค่ะ นี่ไหนรากที่รากเดินดี
ร้าสมควรได้ที่จะย้ายได้แล้ว
รากเดินดีมากเลยค่ะ ออกลูกเยอะๆนะคะ แล้วก็เติมด้วยดินหมักค่ะ เดี๋ยวเราไอ้ย้ายใส่ตึงก็ฝนตกพอดี
ไม่ได้ไปนั่นได้ยังเลยเอาซุ่มๆยกไว้
ดินใบไผ่ด้วยนะ
เดี๋ยวแต่ก่อไฟ
กระถางต่อไปก็จะเป็นมะม่วงหาวมะนาวโหนะคะ ที่ได้ทำการเพาะจากเมล็ดค่ะ
เราซีเจลงข้างหลังก่อนลงปืน เนี่ยพอเศษไม้นี่ถั่วไว้ไปมันจะปลูกกลายเป็นปุ๋ยเอง ไม่เราไม่ต้องเที่ยวใส่ปุ๋ยอยู่ กลายเป็นปุ๋ยโดยธรรมชาติ
ปุ๋ยธรรมชาติ พ่นมาแล้ว ฝนมาแล้วค่ะ
ราเดินดีกว่าตรงนี้
ไม่ดูดาดิ ว้าวถึงเวลาเปลี่ยนกระถางแล้วจริงไงราเยอะมากแล้ว
ถ้าว่าไม่มีไม่เปลี่ยนกระทั่งมันก็ไม่ใหญ่ขึ้นแนวราม
รอกินมะม่วงหาวมะนาวโหกันนะคะ
นี่ยัง
ต้องเปลี่ยนกระถางอีกหลายรอบค่ะกว่าต้นจะโต
ยังต้องเรียนว่าเดียวกิน
เดี๋ยวต้องเปลี่ยนให้ใหญ่อีกไซส์หนึ่งค่ะ ย้ายเสร็จฝนตก ได้แล้ว
นี่
เสร็จแล้วค่ะ ย้ายเสร็จแล้วนะคะย้ายเสร็จแล้วก็ฝนตกพอดีเลยค่ะ เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกครั้งนะคะขอบคุณมากค่ะ